แนวหนังที่น่าจะได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียว จากวิกฤตโรคระบาดตลอด 2 ปีที่ผ่านมา คงหนีไม่พ้นหนังแนว superhero นี่แหละครับ เพราะหนังกลุ่มนี้มักจะสร้างกันเป็นจักรวาลภาพยนตร์ทำให้เมื่อหนังเรื่องหนึ่งเลื่อนฉาย เรื่องอื่นๆก็ต้องพลอยขยับโปรแกรมฉายตามไปด้วย เรียกได้ว่ารวนกันไปทั้งจักรวาลเลยทีเดียว แต่ในปี 2022 ดูเหมือนว่าหนัง superhero ทั้งค่าย DC และ Marvel จะเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง เพราะมีหนังเข้าฉายกันแบบแน่นๆตลอดทั้งปี ส่วนจะมีหนังเรื่องอะไรบ้าง ไปชมกันใน 2022 Movie Preview ครับ ประเดิมหนัง superhero เรื่องแรกของค่าย DC ด้วย The Batman ผลงานการกำกับของ Matt Reeves จาก Rise of Planet of the Apes ที่ตัดสินใจสร้างแบทแมนฉบับนี้ขึ้นมาเป็นหนังเอกเทศ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแบทแมนฉบับ DCEU ที่รับบทโดยเบน อัฟเฟล็ก เพราะในเวอร์ชันนี้โรเบิร์ต แพตตินสันจะมารับบทเป็นมหาเศรษฐีบรูซเวนหรือแบทแมนวัยหนุ่มที่ยังไม่ค่อยมีความโชกโชนเท่าไหร่นัก เนื่องจากเขาเพิ่งจะออกไปปราบอธรรมในนามของแบทแมนได้เป็นปีที่ 2 เท่านั้น
Whoa, take it easy, sweetheart.
โดยเรื่องราวของหนังจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อบรรดาบุคคลสำคัญของมหานครก็อตแทมต่างก็ทยอยกันถูกฆาตกรรม โดยฆาตกรได้ทิ้งเบาะแสปริศนาเอาไว้ในที่เกิดเหตุ แบทแมนจึงต้องร่วมมือกับหมวดเจมส์กอร์ดอนตามสืบว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุฆาตกรรมสยองขวัญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และนั่นก็เป็นเหตุให้แบทแมนต้องเข้าไปพัวพันกับอาชญากรตัวฉกาจแห่งมหานครก็อตแทมทั้งเซลีนาไคลหรือแคทวูแมน ออสวอลด์ คับเบอร์พอตหรือมนุษย์เพนกวิน และเอ็ดเวิร์ด เนสตันหรือเดอะริดเลอร์ อย่างไรก็ตามแม้การกระชากหน้ากากฆาตกรตัวจริงจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัส แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับการที่แบทแมนต้องเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวภายในใจ เพราะยิ่งการสืบคดีคืบหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ บาดแผลในอดีตที่ตระกูลเวย์เคยก่อไว้ก็ยิ่งตามมาหลอกหลอนแบทแมนมากขึ้นเท่านั้น โดยผู้กำกับแมตต์ รีฟบอกว่า The Batman จะเป็นหนังแบทแมนที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยถูกสร้างมา เพราะจะมาในโทนของหนังระทึกขวัญผสมจิตวิทยา โดยจะมุ่งเน้นการเข้าไปสำรวจแบทแมนในแง่มุมของการสืบสวนสอบสวนคดี มากกว่าจะเน้นไปที่ฉากแอคชั่นครับ
It's a warning.
ในปีนี้ฮีโร่จาก DC ไม่ได้มีแต่หนังหม่นๆนะครับ แต่ยังมีหนัง feel good ที่ดูกันได้ทั้งครอบครัว นั่นก็คือแอนิเมชันเรื่อง DC League of Super Pets เมื่อเหล่า superhero ในทีม Justice League ถูกเล็กซ์ลูเทอร์จับตัวไป จนไม่เหลือใครมาทำหน้าที่ปกป้องโลก เจ้าคริปโต หมาจอมพลังของซูเปอร์แมน จึงต้องรวมทีมสารพัดสัตว์ที่มีพลังวิเศษ เข้ามาทำหน้าที่ปกป้องโลก และหาทางจัดการเล็กซ์ลูเทอร์เพื่อช่วยเหลือเหล่าสมาชิกในทีม Justice League ในนามของกระบวนการ Super Pet ซึ่งประกอบไปด้วยหมาล่าเนื้อเอสที่มีร่างกายแข็งแรงคงกระพัน
You're super strong.
หมูหน้าย่น BP ที่มีพลังในการขยายขนาดร่างกาย เต่าเมอร์ตันที่มาพร้อมพลังการเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็ว และกระรอกชิปที่มาพร้อมพลังไฟฟ้าแรงสูง สำหรับคนที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องชาแซมมาแล้ว คงรู้กันดีนะครับ ว่าบิลลี่แบทสันไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ได้รับพลังวิเศษจากพ่อมดชาแซม เพราะเมื่อ 5,000 ปีก่อน ก็เคยมีคนที่ได้รับพลังนี้มาแล้ว และเขาก็คือชายที่มีชื่อว่าแบล็กอดัมทาสรับใช้แห่งเมืองคานดัก ซึ่งถูกเลือกจากพ่อมดชาแซม ให้ได้รับพลังวิเศษ เพื่อช่วยปลดปล่อยชาวเมืองคานดักจากการถูกกดขี่ข่มเหง แต่แทนที่เขาจะนำพลังมาใช้ในทางที่ถูกต้องแบล็กอดัมกลับเอาพลังของชาแซม ไปล้างแค้นคนที่สังหารครอบครัวของเขาอย่างโหดเหี้ยม จนบาปทั้ง 7 ถูกปลดปล่อยออกมาสู่โลก และทำให้ผู้คนนับล้านต้องล้มตาย พ่อมดชาแซมจึงต้องกักขังและสกัดพลังของแบล็กอดัมเอาไว้ จนกระทั่ง 5,000 ปีต่อมา เขาก็ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระอีกครั้ง เมื่อบุคคลที่ได้ชื่อว่ามีสติปัญญา และพละกำลังมหาศาลระดับเดียวกับซูเปอร์แมนและวันเดอร์วูแมนได้รับการปลดปล่อยออกมา เขาจะใช้พลังที่มีเพื่อปกป้อง หรือทำลายล้างโลกกันแน่ เรื่องนี้ผู้ชมต้องไปหาคำตอบกันเอาเองในโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนใครที่กำลังลุ้นว่า Black Adam จะได้มาประจันหน้ากับชาแซม ที่รับบทโดยแซคคารีลีวายหรือไม่ ก็มีการคอนเฟิร์มออกมาแล้วนะครับ ว่าชาแซมจะยังไม่ปรากฏตัวใน Black Adam อย่างแน่นอน แต่ผู้ชมจะได้พบกับเหล่า superhero ในทีม Justice Society of America แทน ไม่ว่าจะเป็น Hawkman Atom Smasher Cyclone และ Doctor Fate อีกหนึ่งคำถามที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้ครับ ก็คือแล้วในอนาคต เราจะได้เห็น Black Adam ไปแจมกับฮีโร่คนใดคนหนึ่งในทีม Justice League หรือไม่ เรื่องนี้ดเวนจอห์นสันผู้รับบท Black Adam ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ ว่าถ้าภาพยนตร์เรื่อง Black Adam ประสบความสำเร็จ เราก็มีลุ้นที่จะได้เห็น Black Adam ไปดวลพลังกับ superhero ที่มีพลังทัดเทียมกันอย่างซูเปอร์แมนถ้านั่นเป็นสิ่งที่แฟนๆ อยากให้มันเกิดขึ้นครับ ในที่สุด แฟนๆ DC ก็จะได้ชมหนังเดี่ยวเรื่องแรกของ The Flash สักที หลังจากที่เห็นเขาปรากฏตัวใน Justice League มาตั้งแต่ปี 2017 โดยภาพยนตร์เรื่อง The Flash จะอ้างอิงเนื้อเรื่องมาจากเหตุการณ์ Flashpoint ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตอนที่โด่งดังที่สุดของ The Flash ฉบับคอมิก โดยแบร์รี่ อัลเลนหรือ The Flash จะใช้พลังความเร็วแสงของเขา เดินทางย้อนเวลากลับไปช่วยชีวิตแม่ก่อนที่จะถูกฆาตกรรม แต่ความพยายามที่จะแก้ไขเส้นเวลาในครั้งนี้ กลับทำให้จักรวาลคู่ขนานต่างๆ ต้องปั่นป่วนตามไปด้วย และนั่นก็ทำให้เขาต้องไปผจญภัยในมิติคู่ขนานต่างๆ จนได้ไปพบกับ superhero อีกจักรวาล อย่างบรูซเวนหรือแบทแมนเวอร์ชันคลาสสิกซึ่งแสดงโดยไมเคิลคีตันครับ จับตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง The Flash ให้ดีนะครับ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าการเปิดมิติจักรวาลคู่ขนานในภาพยนตร์เรื่องนี้ อาจเป็นหนทางให้ค่าย DC ได้จัดระเบียบภาพยนตร์ใน DCEU ให้เข้าที่เข้าทางขึ้น แถมยังเป็นการเปิดช่องให้แบทแมนฉบับโรเบิร์ตแพตตินสัน หรือโจ๊กเกอร์ฉบับวาคินฟีนิกซ์ได้เข้ามาร่วมแจมในจักรวาลภาพยนตร์ DCEU ในอนาคตอีกด้วยครับ ปิดท้ายหนังในจักรวาล DCEU ประจำปี 2022 ด้วย Aquaman and the Lost Kingdom ซึ่งยังคงได้เจมส์วานมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เช่นเดิม โดยในตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยพล็อตเรื่องอย่างเป็นทางการออกมา แต่เท่าที่พอจะรู้ก็คือ Aquaman and the Lost Kingdom จะพาผู้ชมไปสำรวจดินแดนใหม่ๆใต้มหาสมุทรที่ยังไม่เคยปรากฏให้เห็นในหนังภาคแรก โดยในภาคนี้ Aquaman ที่มาพร้อมยูนิฟอร์มใหม่สีดำสุดเท่ จะต้องมาต่อกรกับคู่ปรับเก่าอย่างคิงออม แบล็กแมนท่าและวายร้ายรายใหม่อย่างกาชอน หรือเดอะชาร์กมนุษย์ครึ่งฉลามที่มีทั้งความเฉลียวฉลาดและสัญชาตญาณของนักล่า โดยผู้กำกับเจมส์วานบอกว่า ในหนังภาคนี้เขาจัดเต็มทั้งฉากแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่ และใส่องค์ประกอบของความสยองขวัญเข้าไปในหนังมากขึ้นอีกด้วย โดยเขามีหนังสยองขวัญในปี 1965 เรื่อง Planet of the Vampire เป็นแรงบันดาลใจหลักในการสร้างหนังเรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom ครับ หากฝั่ง DC มี The Flash เป็นผู้ทำหน้าที่เปิด Multiverse หรือพหุจักรวาล เพื่อนำ superhero จากจักรวาลอื่นมาร่วมแจมในจักรวาลหลัก ฝั่ง MCU ก็มีอะไรแบบนี้เช่นเดียวกัน และมันก็ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นแล้วด้วย ในหนังและซีรีส์ของ Marvel ในเฟส 4 หลาย ๆ เรื่อง รวมถึง Spider-Man No Way Home ซึ่งก็อย่างที่เราได้เห็นกันชัด ๆ แล้วครับ ว่าตัวละครจาก Spider-Man ในจักรวาลอื่น ได้มาปรากฏตัวใน Spider-Man ฉบับ MCU และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำให้ประตูมิติของพหุจักรวาลถูกเปิดออกมา ก็คือ superhero ที่มีพลังเวทอย่าง Doctor Strange และเราก็อาจจะได้รู้เรื่องราวตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับเหตุการณ์ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นกันอย่างละเอียดใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นี่แหละครับ
Things just got out of hand.
โดยในหนังภาคนี้ Doctor Strange ต้องหาทางยุติมหันตภัยครั้งใหญ่ ที่เป็นผลพวงมาจากความโกลาหลของพหุจักรวาล แต่ดูเหมือนว่าภารกิจนี้จะหนักอึ้งเกินกว่าที่เขาจะจัดการได้เพียงลำพัง Doctor Strange จึงต้องพึ่งพาการช่วยเหลือจากแม่มดผู้ทรงพลังอย่างวานด้าแม็กซิมอฟหรือสกาเลตวิชครับ หลังเสร็จสิ้นภารกิจใน Avengers Endgame ทอก็มอบตำแหน่งผู้ปกครองนิวแอสการ์ดให้กับวาคิลี่ จากนั้นก็ออกเดินทางไปในห้วงอวกาศ พร้อมกับทีม Guardian of the Galaxy แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย วายร้ายนามว่ากอ The God Butcher หรือกอผู้สังหารเทพเจ้า ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับออกตามล่าสังหารเทพเจ้าทุกองค์ในจักรวาล และเพราะกอ The God Butcher คือผู้ครอบครองดาบออแบ็ก The Necrosword ที่มีพลังอำนาจมหาศาล ถึงขั้นเอาชนะได้ แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่าง Celestials และนั่นก็ทำให้กอ The God Butcher คือศัตรูที่น่ากลัวและอันตรายของเทพเจ้าสายฟ้าอย่างทอในทันที และผู้ที่จะมาสวมบทกอ The God Butcher ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นอดีตแบทแมนอย่างคริสเตียนเบลที่ข้ามมาเล่นหนังให้ MCU เป็นครั้งแรก รวมด้วยดาราหน้าเก่าของ MCU ทั้งคริสแพลต แมตต์เดมอน เทสซาทอมสัน และคนที่เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือนาตาลีพอร์ตแมนที่จะกลับมาสวมบทเจนฟอสเตอร์ตามเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยตำแหน่ง The Mighty Thor เนื่องจากในภาคนี้เจนฟอสเตอร์ได้รับพลังวิเศษที่ทำให้เธอกลายเป็นผู้ครอบครองค้อนโยเนียเช่นเดียวกับทอครับ ปิดท้ายหนัง superhero ของ MCU ประจำปี 2022 ด้วย Black Panther Wakanda Forever ที่ในเวลานี้ยังไม่มีการเปิดเผยพล็อตเรื่องอย่างเป็นทางการ รวมถึงการประกาศนักแสดงที่จะมาสวมบทเป็น Black Panther คนใหม่แทนแชดวิก โบสแมนที่เสียชีวิตไปเมื่อปี 2020 เรียกได้ว่าโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ปกปิดทุกอย่างไว้เป็นความลับจนเดาอะไรแทบไม่ได้เลยล่ะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีข่าวลือออกมาเหมือนกันนะครับ ว่านักแสดงหนุ่มเตนอสเชอร์ตาจะมาสวมบทเป็นตัวละครเนมอร์เดอะซับมาริเนอร์อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับ Black Panther Wakanda Forever ที่ชัดเจนกว่านี้ คงต้องรอการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากทาง Marvel ต่อไปครับ มาต่อกันที่จักรวาลภาพยนตร์ Spider-Man ของ Sony Pictures กันบ้างครับ กับฮีโร่หรือจะมองว่าเป็นแอนตี้ฮีโร่ก็ได้อย่างมอร์เบียส เรื่องราวของดรไมเคิล มอร์เบียส หมอและนักวิทยาศาสตร์ที่ป่วยด้วยโรคเลือดที่ไม่มีทางรักษาทำให้เขาต้องทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อหาวิธีรักษาโรคร้ายนี้ให้กับทั้งตนเองและคนอื่นๆที่ป่วยด้วยโรคเดียวกัน และการเดิมพันครั้งสุดท้ายของเขา ก็คือการนำ DNA ของค้างคาวมาทำการรักษา โดยใช้ตัวเองเป็นหนูทดลอง แต่กลับกลายเป็นว่ามันได้ส่งผลข้างเคียงทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์จอมกระหายเลือดที่มีพลังวิเศษ มีร่างกายที่แข็งแรงว่องไวเหนือมนุษย์ และมีความสามารถในการตรวจจับคลื่นเสียงได้แบบค้างคาว ใน Spider-Man Into the Spider-Verse Miles Morales ต้องตื่นตะลึงเมื่อจู่ๆ Spider-Man จากจักรวาลอื่นก็พร้อมใจกันหลุดเข้ามาในมิติจักรวาลของ Miles Morales เพื่อร่วมมือกันยับยั้งแผนการร้ายของ Kingpin แต่มาในภาค 2 Spider-Man Across the Spider-Verse Part 1 Miles Morales จะเป็นฝ่ายเดินทางข้ามมัลติเวิร์สไปยังจักรวาลอื่นบ้าง เพื่อต่อกรกับวายร้ายรายใหม่ ที่ส่งพลังยิ่งกว่าใครที่พวกเขาเคยเจอ โดย Miles Morales ถูกชักชวนจากกเวนสเตซี่เพื่อไปร่วมทีมกับแก๊ง Spider People คนอื่นๆ ที่มีทั้งมิเกลโอฮาร่าหรือ Spider-Man 2099 ปีเตอร์บีพาร์เกอร์และ Spider โตเอะจากประเทศญี่ปุ่นครับ ขอแถมท้ายด้วยหนังที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมยอดฮิตที่น่าสนใจในปี 2022 ครับ เริ่มกันที่ Uncharted หนังที่ดัดแปลงจากวิดีโอเกมแนวผจญภัยล่าขุมทรัพย์อันโด่งดังในชื่อเดียวกัน แต่ตัวหนังจะมีการปรับปรุงหลังของตัวละครที่แตกต่างออกไป และจะดำเนินเรื่องในช่วงก่อนเหตุการณ์ของเกม Uncharted ภาคแรกครับ โดยในฉบับภาพยนตร์ ทอมฮอลแลนด์จะมารับบทเป็นนาธานเดรก บาร์เทนเดอร์หนุ่มจากนิวยอร์กที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการออกผจญภัยล่าขุมทรัพย์ จนกระทั่งได้มารู้จักกับวิกเตอร์ ซัลลี่ซัลลิแวน ซึ่งเป็นผู้ชักชวนนาธานเดรกให้ร่วมออกเดินทางไปยังดินแดนลึกลับที่ไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่ เพื่อตามหาขุมทรัพย์ล้ำค่าในตำนานของเฟอร์ดินานด์มาเจลันที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ
Just a story.
I beg to differ.
และขณะเดียวกัน พวกเขาก็ยังต้องติดตามเบาะแส ที่อาจนำนาธานไปพบกับแซม พี่ชายของเขาที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนอีกด้วย แม้จะช่วยปกป้องโลก และเนรเทศดรโรบอนิกออกไปอยู่นอกโลกได้สำเร็จใน Sonic the Hedgehog เมื่อปี 2020 แต่ในปี 2022 วายร้ายสติเฟื่องรายนี้ก็หาทางกลับมายังโลก และเตรียมการสร้างความปั่นป่วนให้กับโลกอีกครั้งจน ได้
It's been on my vision board for years.
เดือดร้อนถึงโซนิกที่จะต้องร่วมมือกับเทลส์เพื่อนซี้คนใหม่ของเขา ในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงมรกตลึกลับ ที่มีพลังอำนาจมหาศาลมาจากดรโรบอนิกและนัคเคิลส์ก่อนที่ทั้งคู่จะนำมรกตลึกลับนี้ไปใช้ในการทำเรื่องเลวร้าย Lightyear คือภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องใหม่จากพิกซ่าที่จะไม่ใช่ภาคต่อโดยตรงของ Toy Story แต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวของบัส Lightyear ฮีโร่ผู้พิทักษ์อวกาศผู้โด่งดัง ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับของเล่นยอดนิยม ที่แอนดี้ได้รับเป็นของขวัญวันเกิดใน Toy Story ภาคแรกนั่นแหละครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะได้เห็นกันใน Lightyear ก็คือภาพยนตร์แอนิเมชันแนวไซไฟในโลกอนาคต คล้ายๆกับหนัง Star Trek แต่ในเวลานี้พิกซ่ายังไม่มีการเปิดเผยพล็อตเรื่องอย่างเป็นทางการออกมา แต่คาดว่าหนังจะเล่าเรื่องราวของบัส Lightyear ในช่วงเริ่มต้นของการเป็นนักบินอวกาศแห่งองค์การ Star Command โดยเขาได้เข้าร่วมโครงการทดสอบขุมพลังงานใหม่ของมวลมนุษยชาติ เพื่อใช้ในการเดินทางข้ามกาแล็กซี่ แต่ดูเหมือนว่าในขณะขับยานผ่าน hyperspeed ในการทดสอบครั้งหนึ่ง ได้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ขึ้น ส่งผลให้บัส Lightyear หลุดไปสู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ซึ่งอยู่นอกพิกัดของแผนที่จักรวาล บัส Lightyear พร้อมแมวหุ่นยนต์ชื่อซ็อกและหุ่นแอนดรอยสีตา จึงต้องร่วมมือกันค้นหาหนทางพาบัส Lightyear กลับบ้าน แต่ในระหว่างทาง พวกเขาก็ต้องพบกับอุปสรรคอีกมากมาย และนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ และการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของบัส Lightyear ไปตลอดกาล และทั้งหมดนี้ก็คือหนังฮีโร่น่าดูประจำปี 2022 แต่จริงๆ แล้ว ปีนี้ยังมีหนังฟอร์มยักษ์อีกหลายเรื่องที่น่าดูมากๆ ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้าง รอติดตามกันใน 2022 Movies Preview ในตอนต่อไปครับ